絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
แอมโอโลโอยับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สวัสดีการจีว่าคนทีวีด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Unleash Blading กันด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับช่วง GG รีวิวตัว UB เองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 6 แล้วนะครับผม ก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับผมก็ได้ทำการรีวิวเจ้าคิริโตะสาวน้อยแม่มดเองนะครับผมเนาะก็แน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับผมสำหรับช่วงรีวิวตัว part อื่นก็ฝากรับชมด้วยนะครับผมเนาะก็เรียกได้ว่าหายไปสักพักหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับช่วงจีรีวิวตัวนะครับผมเนาะก็คลิปล่าสุดที่เราลงนะครับก็จะเป็นเจ้าคิริโตะร่างสาวน้อยแม่มดนะครับหรือว่าคิริโตะตัว part เองนะครับผมเนาะก็ผมลองเช็คแล้วก็นี่ก็ผ่านมา3สัปดาห์แล้วนะครับผมสำหรับช่วงจีดูตัวนะครับผมเนาะก็ตามที่บอกครับในคลิป เปิดกาชาเราเคยบอกเราได้มีการปรับแผนใหม่แล้วเนาะก็คือตั้งแต่ต่อนี้ต้นไปนะครับสำหรับช่วงจีดูตัวนะเราก็จะทำการรีวิวตัวละครนะครับที่ อยู่ใน part นะครับอยู่ใน part อันนี้ผมรีวิวแน่นอนนะครับผมเนาะแต่ว่าในกรณีของตัวกาชาเนี่ยย้ำนะว่าตัวกาชาเนี่ยจะรีวิวเฉพาะตัวละครที่ทางเราเปิดได้เท่านั้นนะครับต่อไปนี้ทางเราจะไม่ยืมแล้วนะครับผมเนาะเอาง่ายๆตั้งแต่ตัวผมโดนกวนประสาทจากช่วงนั้นก็ทำให้บางสิ่งบางอย่างที่มันอำนวยต่อความสะดวกในการทำเนี่ย แย่ลงแย่ลงแย่ลงนะครับเอาง่ายๆตั้งแต่ช่องหลังโดนปิดก็คือช่วงจีดูตัวก็อาจจะไม่ได้ทำบ่อยเพราะว่ามันไม่มีคนมาติดต่อไงนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเปิดไม่ได้อะไรมาเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าอันนี้คือปรับกฎไปก็คือตั้งแต่ต่อไปต้นไปคือเราก็จะรีวิวตัวละครเฉพาะตอนที่เราเปิดได้ตัวละครกาชาของตัวนั้นเท่านั้นเองก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะอ่ะก็สำหรับตัวละครที่เราจะมารีวิวนี้ผมเป็นตัวละครหน้าใหม่ไฟร้อนเลยนะครับผมเป็นตัวละครที่เพิ่งลงวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมเนาะซึ่งตัวละครที่เราจะมารีวิวนี้ครับผมมีชื่อว่า Blessed Flower Alice จังนั่นเองนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวละครที่เราจะมารีวิวนี้ผมมีชื่อว่า Blessed Flower Alice เองนะครับผมเนาะหรือพูดง่ายๆคือวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าอลิสชุดแต่งงานกันนั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นคือทางเราเปิดได้นะครับเรียกได้ว่าโห กว่าจะเปิดได้นะครับเรียกว่าเป็นอะไรที่ทรมานมากรู้สึกว่ากาชาล่าสุดที่ผมเปิดได้คือใครว่าน้องซิลิก้าใช่ไหมเป็นซิลิก้าฉลองครบรอบ 0.5 ปีนะครับก็ตามที่เห็นคือเปิดได้แบบอย่างแบบอนาถเลยแบบฮะเดี๋ยวเปิดได้เลยเหรอประเด็นคือไอ้ตอนที่ผมเปิดเจ้าน้องซิลิก้านี่ผมก็ไม่ได้เปิดแบบคาดหวังเลยนะเปิดได้แบบงงๆเลยว่าแบบฮะดิเดี๋ยวกูเปิดได้จริงเหรอเอาจริงดิให้ตายสิที่ฉันฝันมันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าอลิสชุดแต่งงานกันนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้ครับผมก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเราเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับอลิสชุดแต่งงานกันนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็ต้องบอกเลยว่าทั้ง artwork นะครับลักษณะการดีไซน์ที่ผมบอกเลยว่าสวยนะยิ่งใครอวยอลิสเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยผมเชื่อเลยว่าตู้นี้ท่านผู้ชมน่าจะเหมา เลยก็ว่าได้และที่สำคัญตู้นี้เป็นตัวละครธรรมดาเพราะฉะนั้นใครที่เปิดไม่ได้ก็อย่าเศร้าไปนะครับรอจากตู้ธรรมดาก็ได้หรือรอจาก rate up ก็ได้ก็ตามสะดวกท่านผู้ชมเลยนะครับผมเนาะอ่ะ แน่นอนนะครับว่าหลังจากที่ทางผมได้มาก็ทางผมนั้นก็ทำเวล120เลยนะครับผมเนาะก็ไหนๆก็เป็นตัวละคร super field ตัวแรกของทีมและก็ทำให้มันหน่อยละกันเนาะนะครับฉลองตัวละคร super field ตัวแรกโดยการที่ ทำ120เลยพอดีพระจันทร์เสี้ยวผมมันมี600ก้อนก็เลยแบบอ่ะ ขอทำหน่อยละกันเนาะไหนๆก็ ธาตุดินตัวละครน้อยแล้วก็ขอจัดหนักหน่อยละกันสักตัวหนึ่งนะครับผมเนาะอ่ะก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลยคืออลิสตัวนี้นะครับเป็นสายดับเดี่ยวธาตุดินนะครับผมเนาะโอเค skill ตัวนะครับก็จะมี skill break ธรรมดานะครับ Assault แล้วก็ Break Field นั่นเองนะครับผมเนาะโอเค อันนี้คือ art 80นะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็สลับด่านที่เราจะมาเล่นวันนี้นะครับก็จะเป็นอีเวนต์ rank หอนะครับรู้สึกว่าอีเวนต์ rank หอเนี่ยมันเป็นธาตุดินเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นอีเวนต์นี้กันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันเผื่อใครที่ไม่รู้ว่าอีเวนต์อะไร นะครับผมเนาะแล้วก็ลืมบอกว่าตอนนี้ rank guild มาแล้วนะมีเวลาประมาณ5วันก็ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมเนาะ นี่ก็อีเวนต์ที่เราจะมาเล่นก็เป็นอีเวนต์นี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ทางเราก็ไปแอบเล่นมานะครับผมเนาะก็เล่นได้ถึงชั้น20เลยก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเก่งเลยตัวกู นะครับ EX1 นี่ขอผ่านเอาแค่20ชั้นพอ นะครับผมเนาะโอเคด่านที่เราจะมาเล่นวันนี้นะครับก็จะเป็นด่าน120เลยขออภัยด่านชั้นที่20เลยนะครับผมเนาะบอสที่เราเจอก็จะเป็นบอสของตัว progressive นะครับผมเนาะเวลแล้วก็ธาตุที่เราเจอคือธาตุน้ำเพราะฉะนั้นก็ตามที่บอกครับ rank นี้มันเป็น rank ดินก็เลยแบบไหนๆก็อลิสชุดแต่งงานเป็นธาตุดินแล้วเราก็เลยขอจัดการโดยการที่เอาตัวละครอลิส ชุดแต่งงานชุดนี้มาเล่นด้วยดีกว่านะครับผมเนาะโอเคแล้วก็บอส ที่เราเจอนะครับก็จะเป็นบอสเวล135นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับว่าสำหรับความสามารถ passive skill เป็นไงนะครับผมเนาะโอเคเท่านั้นก็ไป let's go โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้าอลิสชุดแต่งงานกันเลยนะครับผมเนาะก็เริ่มตั้งแต่อย่างที่หนึ่งก่อนเลยคืออันนี้คือท่ายืนนะครับผมเนาะก็เรียกได้ว่าลักษณะการดีไซน์ชุดแล้วก็ท่ายืนนะครับเรียกว่าสวยมากเลยตามที่บอกครับใครยิ่งอวยอลิสนะครับตู้นี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเนาะก็เห็นไหมคือชุดดีไซน์คือสวยมากนะครับแล้วก็ปล่อยผมตามสไตล์ชุดผู้หญิงแต่งงานนะครับแล้วก็ชุดแต่งงานสีขาวนะครับมีดอกไม้สีส้มนะครับสร้อยคอกำไลโหเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถกันเลยนะครับว่าความสามารถเป็นไงนะครับผมเนาะ เริ่มตั้งแต่ skill break ธรรมดานะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยดาบเดี่ยวนะครับผมเนาะรุนแรงเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาจะทำการลดต้านทานธาตุดินนะครับผมเนาะประมาณ 20% เป็นเวลา1 turn เองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาจะทำการเบรกใส่ตู้นะครับประมาณ 50% เองนะครับก็อันนี้คือลักษณะ skill break ธรรมดาเองนะครับผมเนาะไป่ะก็ ไปดูการโจมตีซิ จะเป็นการหมุนตัวนะครับโอเค ดูดิชุดเขาสวยอ่ะ หอยย่อ โอเคลักษณะ skill break ธรรมดาก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อมา skill ที่2ของผมก็คือ skill Assault นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยดาบเดี่ยวนะครับผมเนาะอย่างรุนแรงเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะทำการลดพลังโจมตีกายภาพนะครับให้กับศัตรูนะครับผมเนาะประมาณ 20% เป็นเวลา3 turn เองนะครับผมเนาะก็ ลักษณะ skill Assault ตามนี้เลยครับผมเนาะก็ความสามารถในการลดโจมตีถือว่าเป็นอะไรที่โกงเลยนะครับปกตินี่คือ1หรือ2 turn ใช่ไหมอันนี้คือ3 turn ก็ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่โกงน่าดูเลยนะผมเนาะลดพลังโจมตี 20% นาน3 turn ก็ถือว่าเป็น buff ที่โอเคเลยก็ว่าได้นะครับผมเนาะโอเคป่ะก็ โอเคจะเป็นการพุ่งแล้วก็หมุนนะครับ อ๋อ โอเคลักษณะ skill Assault ก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อมา skill ที่3ครับผมก็คือเป็น skill Break Field นั่นเองนะครับผมเนาะก็สลับความสามารถตามนี้นะครับก็จะเป็นการโจมตีด้วยดาบเดี่ยวนะครับผมเนาะรุนแรงเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาจะทำการเพิ่ม field นะครับผมเนาะธาตุดิน1 gauge นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา turn ของอลิสแต่งงานจะไวขึ้นหลังจากที่เราใช้ skill break นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาเบรกนะครับประมาณ 40% นั่นเองนะครับก็ลักษณะ skill Break Field ตามนี้เลยนะครับผมเนาะก็ตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู skill Break Field ดิก็ลักษณะการโจมตีเป็นไงก็ เกือบลืมและนึกว่าอัปเดตข่าวสาร โอเคจะเป็นการวิ่งนะครับแล้วก็ปัด โอเค อ่ะก็ลักษณะ skill Break Field ตามนี้เลยครับผมเนาะต่อมาสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ Incarnate Skill นั้นขอเวลาสักครู่ก่อนนะครับ โอเค ต่อมาได้เวลา Incarnate Skill แล้วนะครับผมเนาะก็สำหรับ Incarnate Skill ผมมีชื่อว่า Fortune Bouquet Toss นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ Incarnate Skill มีชื่อว่า Fortune Bouquet Toss นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับความสามารถตามนี้กันเลยครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาอลิสแต่งงานนะครับก็จะทำการเปิด Super Release Collection Field นะครับผมเนาะธาตุดิน3เกตนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาอลิสนะครับก็จะทำการเพิ่ม buff ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับให้แก่สมาชิกธาตุดินนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งสลับความสามารถในการเพิ่มเลือดเนี้ยจะหมดต่อเมื่อ Super Field หมดนั่นเองนะครับก็เอาง่ายๆคือในการเพิ่มเลือดเนี่ยมันจะหมดต่อเมื่อ Super Field จะหมดนั่นเองนะครับผมเนาะก็ลักษณะ Incarnate Skill ตามนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา Special Skill นะครับ Incarnate Combo กับ Break Stack นั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา rune นะครับของอลิสแต่งงานก็ตามนี้ครับผมเนาะก็จะเป็นการเพิ่มโจมตีกายภาพ 3%ไม่จำกัด turn นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่ง skill จะทำงานต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา Party Skill นะครับผมเนาะเมื่ออลิสเป็นหัวหน้าทีมนะครับผมเนาะเพิ่มโจมตีกายภาพให้แก่สมาชิกธาตุดินนะครับผมเนาะทั้งแนวหน้าแนวหลังนะครับ 5%นั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา Member Skill นะครับผมเนาะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้แก่สมาชิกธาตุดินนะครับผมเนาะทั้งแนวล่างและแนวหลังนั่นเองนะครับผมเนาะประมาณ 1%เองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูIncarnate Skill เลยนะครับว่าลักษณะ Incarnate Skill เป็นไงแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวผมจะมารอดูว่า Super Field ของอลิสแต่งงานเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะครับผมเนาะไป let's go Fortune Bouquet Toss นั่นเองนะครับผมเนาะไป go โอเคสำหรับตัวละครที่เราใช้ด้วยนะครับผมเนาะก็จะเป็นคิริโตะร่าง200 ปีธาตุดินนั่นเองนะครับผมเนาะไป go โอ้ยขออภัยเออช่างเถอะใช้คนเดียวไปไม่ต้องสองคนหรอกตามนั้น ไป Incarnate ของอลิสนะครับเวล4นะครับผม Fortune Bouquet Toss ไปฮะ เดี๋ยวรอลุ้นว่า Super Field จะเป็นไงนะ โอเคจะเป็นการโยนดอกไม้นะครับ แล้วก็ระเบิด โอ้ย damage 200,000แรงอยู่นะ ไหนไหนขอดู โอ้ พื้นหลังสวยมากท่านผู้ชมประเด็นคือพื้นหลังเนี้ยเหมือนเคยมีการใช้แล้วครั้งหนึ่งใครวะใช่อลิสยูทอริงเฮ้ยพื้นหลังสวยมากท่านผู้ชมเป็นดอกไม้ครับโห เฮ้ย ซุป Incarnate Super Fill สวยมากท่านผู้ชมสำหรับอลิสแต่งงานก็ลักษณะ Incarnate Skill ตามนี้ส่วน damage ก็ตามที่เห็นท่านผู้ชมก็ damage อยู่ที่ 200,000 นะครับผมเนาะอ่ะต่อมาสิ่งที่เราขาดไปได้เหมือนกันคือ Special Partner นั้นขอเวลาสักครู่ก่อนอีกเช่นกันครับแป๊บหนึ่ง โอเคท่านผู้ชมต่อมาได้เวลาใช้ Incarnate Skill โอ้ยขออภัยไม่ใช่ขออภัยท่านผู้ชมโทษทีสมองเบลอร์นะครับเอาเป็นว่าตามที่บอกครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาใช้ skill เจ้า Active Link กันนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับอลิสแต่งงานหรือว่าอลิสเจ้า Blessed Flower นั่นเองครับผมตัวละครที่สามารถทำการ Special Partner ได้ไม่ใช่ใครที่ไหนคือคิริโตะคุงกันเองนะครับผม เรียกได้ว่าตัวละครผู้หญิงนะครับผมเนาะหลังๆนี่เอะอะอะไรก็คิริโตะคิริโตะเหมือนเดิมทุกทีทุกทีเลยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาดู Special Partner ของอลิสแต่งงานกันเลยนะครับว่า ลักษณะ Special Partner จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม นะครับผมสำหรับอลิสชุดแต่งงานนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะผมเนาะแล้วก็แน่นอนเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคิริโตะคุงครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครธาตุดินเสมอไปเราสามารถ ใช้ตัวละครไหนหรือธาตุไหนก็ได้นะครับที่มีชื่อว่าคิริโตะคุงนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าจะสวยงามไหมไปก็ ไป ถ้าเสียงเกมมันเบานิดนึงก็กราบขอไปท่านผู้ชมด้วยละกันนะครับ ดูดิจะมองมุมมองคือเอาดิดูดิท่านผู้ชมจะมองในมุมมองไหนคือแบบอลิสแต่งงานคือสวยมากไหนดูดิ3 2 1โอ้ เฮ้ย เอาว่าท่านผู้ชม คิริโตใส่ชุดแต่งงานไว้มึงเฮ้ยถือว่าเอาถือว่าสุดยอดสุดยอด โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ทางเรารีวิวเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่า Blessed Flower อลิจังนั่นเองนะครับผมเนาะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ความสามารถใช้ได้เลยนะครับผมเนาะก็หลักๆความสามารถที่เก่งเลยคือ1ก็คือลดพลังโจมตีกายภาพนะครับ 20% นาน3 turn แล้วก็มีลดต้านทานธาตุดินด้วย จริงๆ ถึงแม้บอกว่า skill อาจจะดูธรรมดาแต่ผมรู้สึกว่าความสามารถโอเคเลยนะ โดยเฉพาะลดโจมตีนะครับผมเป็นอะไรที่น่าจะโอเคเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมา Special Partner นะครับตามที่คาดหวังเลยคือคิริโตะใส่ชุดแต่งงานจริงๆครับผมเนาะก็เผื่อใครที่จะไม่ได้นะครับผมเนาะก็จะเป็นคิริโตะชุดแต่งงานที่ ช่วงนั้นน่ะ ถ้าผู้ชมจำได้ไหมเขาเคยเอาโตะมาเป็นแจกรูป art ท่านผู้ชมจำได้ไหมที่โตะใส่ชุด LO2 อ่ะ ที่มันใช้ร่างอวตาร LO2 อ่ะแล้วก็ชุดแต่งงานชุดนั้นแหละท่านผู้ชมก็คือมันเอาชุดนั้นน่ะมารีไซเคิลโดยการที่เอาชุดที่เป็น art แจกของมันน่ะมาใช้ประโยชน์เป็น special partner ถือว่า UB ฉลาดมากเพราะว่าไอชุดเนี้ยมันไม่เคยมาเป็นตัวละครไงนี่คือแบบครั้งแรกเลยใช่ปะที่แบบเอาชุดจากรูปภาพ art ที่เคยทำมาใช้ในเกมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะทำตัวละครจริงในภายหลังไหมแต่ผมคาดว่าเขาคงไม่ทำหรอกนะครับแต่ว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับก็คือผมก็กล่าวไว้นิดนึงว่าอาจจะเป็นคิริโตะชุดแต่งงานชุดนั้นหรือเปล่าที่ทาง UB เคยทำอะไรมานี้สรุปคือโอเคมันคือชุดแต่งงานชุดนั้นจริงๆนะครับผมก็คือแค่เป็นชุดเดิมแหละแต่แค่เป็นอวตารเป็นร่างเอสโซเท่านั้นเองนะครับผมเนาะโอเคแล้วก็ต่อมาเรื่องคลาสนะครับผมเนาะก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเรื่องคลาสทางเราก็อาจจะพูดเองก็ตามที่บอกครับไอคนบอกเรื่องคลาสเนี่ยมันมีปัญหาส่วนตัวกับผมก็เลยแบบไม่สามารถทำอะไรได้ก็นอกจากซะว่าต้องมาเดาเองก็สำหรับอลิสชุดแต่งงานนะครับก็ถ้าเกิดผมลองเดาในใจนะคลาสที่ได้ไปอาจจะอยู่2คลาสก็คือ S บวกไม่ก็ Double S นั่นเองเพราะว่าผมรู้สึกว่าความสามารถของอลิสมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมขอคาดการณ์ไว้ว่าอลิสตัวชุดแต่งงานตัวนี้ อาจจะอยู่ในคลาส Double S นั่นเองท่านผู้ชม แต่ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าตามที่ผมบอกครับคืออลิสตัวนี้ผมให้2คลาสก็คือ S บวกกับ Double S แต่ผมเชื่อว่าเป็นไปได้สูงอาจจะอยู่ใน Double เพราะว่าความสามารถเนี้ยถือว่าโกงเลยนะก็คือลดพลังโจมตีกายภาพ 20% นาน 3 turn ถือว่าลดเยอะใช้ได้อยู่นะเอาเป็นว่าอลิสตัวนี้เราให้คลาส Double S นั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามนี้เลยครับผมเนาะก็ ให้ตายสิตั้งแต่คนนั้นไม่อยู่ก็เวลาทำนี่ลำบากเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรช่างของมันนะครับโลกเราก็เป็นอย่างนี้แหละมันไม่แปลกที่จะไม่มีการทะเลาะกันนะครับเอาเป็นว่าช่างของมันนะครับโอเคตอนนั้นก็ขอตัวจบคลิปเพียงนี้ด้วยกันนะครับผมเนาะก็หวังว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์สำหรับในการเปิดอลิชุดแต่งงานนะครับผมเนาะเผื่อคลิปนี้อาจจะเป็นตัวช่วยตัดสินใจนะครับว่าเปิดดีหรือเปล่านะครับก็ดูจาก skill ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้อยู่นะครับว่ายังไงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่รู้ว่าผมจะเปิดดีไหมก็คอมเมนต์มาถามได้เดี๋ยวทางเราก็ตอบให้แล้วกันนะครับว่าควรเปิดดีไหมนะครับเหมาะกับใครเลยมานี้นะครับผมเนาะโอเคท่านั้นก็ไปแล้ว see you again next time goodbye ครับผมบ๊ายบายครับ ไปละ แค่นี้แหละ ที่แน่รู้ว่าอลิสแต่งงานสวยชิบหายเลยไปละบาย
<laughs>